คนมากของควรเหมือนกันอันนี้ก็เช่นเดียวกันผมก็คาดหวังอย่างนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องร่วมมือกันนะครับเป็นสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของต่างประเทศเนี่ย ท่านเห็นได้ว่าหลายประเทศเนี่ยเขาไม่ต้องการให้มีการล็อกดาวน์ไม่ต้องการให้มีการเข้มงวดอะไรเลยแม้กระทั่งการบังคับใช้หน้ากากแล้ววันนี้เขาก็เดือดร้อนมากกว่าเรานะจะเห็นได้ว่าสถิติการติดเชื้อในแต่ละวันมีจำนวนมากไม่ใช่พันเป็นหมื่นคนนะครับเสียชีวิตเป็นพันเป็นหมื่นคนเช่นเดียวกัน วันนี้ติดเชื้อทั่วโลกไปกว่า133ล้านคนไปแล้ว แล้วประเทศที่อยู่แถวอาเซียนก็ประเทศบางประเทศก็มีการติดเชื้อแพร่ระบาดวันละหลายหมื่นคน บางประเทศตายวันละหมื่น นะของเราอยู่ในขั้นตอนที่ถือว่ามากสำหรับเราในความรู้สึกของเรานะครับผมก็ไม่อยากจะให้ไปเปรียบเทียบว่าเอ๊ะก็ตราบใดที่มีการระบาดอยู่ ก็ยังไม่ปลอดภัยนี่นะผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะปลอดภัย การฉีดวัคซีนเป็นการ เพิ่มภูมิต้านทานให้กับคนที่ฉีดนะครับไม่ได้หมายความว่าฉีดแล้วจะไม่เป็น นะแต่อย่างน้อยก็มีภูมิต้านทานที่จะไม่ติดเชื้อได้ง่ายขึ้น แล้วก็เมื่อไปติดเชื้อได้ง่ายขึ้นก็ไม่สามารถจะไปแพร่ระบาดเชื้อได้ให้คนอื่น นั่นคือความมุ่งหมายในการฉีดวัคซีนนะครับ ในส่วนของผู้ที่ได้ติดเชื้อมาแล้วได้รับการรักษานำเข้าสู่กระบวนการแล้วเนี่ยเราก็มียารักษาพยาบาลจะเห็นได้ว่า ของเราที่เสียชีวิตที่ผ่านมานั้นส่วนใหญ่เขาจะเป็นมีโรคร้ายแรงเป็นผู้สูงวัยนะครับที่เสียชีวิตไปเพราะฉะนั้นผมยังยืนยันว่าเราสามารถรักษาได้อยู่นะครับอันนี้ก็ขอให้เข้าใจด้วยผมไม่ต้องการให้มีใครตายสักคนนั่นแหละ ตายคนผมก็เสียใจเพราะคนที่เสียใจมากที่สุดคือครอบครัวของท่าน ผมเป็นคนรักครอบครัว ผมก็รู้ว่าท่านรักครอบครัวอย่างไร นะแล้ววันนี้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีผมก็ต้องรักคนไทยทั้งประเทศนั่นแหละไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่ว่าจะรักผมหรือไม่รักผมก็รักเขานั่นแหละอย่างที่ผมเคยพูดมาอยู่เสมอ เห็นว่าวันนี้รัฐบาลก็ได้เร่งรัดในเรื่องการฉีดวัคซีนให้กับบรรดา นักการเมืองต่างๆที่จำเป็นต้องไปพบปะประชาชนนะครับก็ขอความร่วมมือด้วยแล้วกันใครไม่อยากฉีดก็บอกมานะว่ายังไม่พร้อมจะฉีดไม่สมัครใจก็ประกาศออกมาเลยนะครับส่วนที่สมัครใจก็ถือว่าท่านก็ได้มีการระมัดระวังตัวเองไม่ไปแพร่เชื้อติดกับคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้น ผมมีประสบการณ์มานะมากพอสมควรจากระยะที่1ระยะที่2มาจนเป็นระยะที่3ของการแพร่ระบาดนี้ผมก็ได้เอาแนวทางทั้งหมดมาประมวลมาประยุกต์แล้วไม่ได้คิดเอง ต้องฟังจากบุคลากรทางการแพทย์ฟังจากกระทรวงสาธารณสุขฟังจากกรมควบคุมโรคนะครับ ทุกอย่างหลายกรมก็มีการประชุมร่วมกันมาตามลำดับทุกวันทุกวันทุกวันนะไม่ได้หยุดพักนะครับรายงานผลผมทราบขออนุมัติหลักการต่างๆจนกระทั่งวันนี้ก็นำมาสู่การประชุมคณะสบคใหญ่นะครับ แน่นอนนะครับว่าพวกเราเจ็บปวดไปด้วยกัน สถานการณ์ของเราอาจจะไม่เท่ากับที่อื่นประเทศอื่นในหลายพื้นที่ นั่นก็เพราะเรามีวินัย เมื่อไรก็ตามที่เราหย่อนวินัยเมื่อเราหย่อน อะไรล่ะ การประพฤติปฏิบัติตัวที่ไปสู่ความสนุกสนานสะดวกสบายจนเกินไปนั่นแหละครับเราก้าวไปสู่ความประมาทแล้วนะผมก็ตำหนิใครไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะทุกคนก็คือคนไทยเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนร่วมมือร่วมใจในการร่วมมือกันตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของวิกฤตมันจะคลี่คลายไปได้โดยเร็วนะครับ วันนี้เราเห็นอยู่แล้วว่าถ้ากาดตกเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้น กาดตกทุกคนทราบอยู่แล้ว วันนี้ก็ดีใจเห็นคนส่วนใหญ่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ใส่หน้ากาก นะแต่อีกหลายอย่างผมก็ยังกังวลอยู่คือเรื่อง distancing ระยะห่างนะครับไม่ว่าจะในครอบครัวไม่ว่าจะในสังคมในชุมชนหลายคนก็ยังไม่ปฏิบัติตามกติกาดังกล่าว เช่นมีการชุมนุมกันมีการมาชุมนุมต่อต้านโน่นต่อต้านนี่นั่นคืออันตรายทั้งสิ้น นะผมไม่พูดถึงเรื่องผิดถูกกฎหมายนะผมพูดถึงอันตรายของท่านอันตรายที่ไปสู่ครอบครัวไปสู่สังคมของท่านนะครับอย่างไรก็ตามผมก็ดูแลท่านอยู่แล้วทุกคนนั่นแหละนะการตกไม่ได้นะครับมันก็เกิดอะไรตามเข้ามาทันทีเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรักษาวินัยนะเว้นระยะห่างใส่แมสล้างมือ นะครับ3ข้อเนี่ยแหละเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดสำหรับเราอยู่กับเรา เป็นอาวุธที่ทุกคนถืออยู่ แมส distancing ล้างมือช้อนกลางอะไรแล้วแต่แล้วก็ลด การสัมผัสหรือลดการอยู่ใกล้ แม้กระทั่งคนในครอบครัวก็ตามต้องเว้นระยะห่างพอสมควรอย่าใช้ช้อนกลางอันเดียวอย่าใช้ช้อนเดียวกันในการตักอาหารในการแบ่งอาหาร ผมปฏิบัติอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับที่บ้านผมก็ทำแบบนี้แหละใช้ช้อนกลาง นะแยกออกจากกันนั่งกินข้าวห่างกันในครอบครัวสิ่งเหล่านี้มันจะทำให้เราลดภาวะความเสี่ยงลงไปได้มากพอสมควร เรื่องต่อไปก็คือว่าการเดินทางของเราเนี่ย ท่านก็อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมผมถึงให้มีการเดินทางในช่วงวันสงกรานต์ ผมก็จะมองไปถึงคนอีกระดับหนึ่งครับอีกระดับหนึ่งก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับก็พี่น้องประชาชนนั่นแหละที่อยากจะกลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่เยี่ยมต่างๆแต่ผมก็เตือนไปแล้วว่าทุกคนก็ต้องปฏิบัติตาม มาตรการขั้นต้นของเราในการกลับไปบ้านนะครับหลายคนก็บอกว่าปิดไปเลย คือบางคนก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรมีรายได้มีเงินเพียงพอที่จะอยู่กับบ้านต่างๆแต่บางคนเขาไม่มีเงินนี่ครับเขาไม่มีเงินเพียงพอแล้วครับถ้าจะบังคับให้ทุกคน ไม่ต้องทำอะไรเลยอยู่ที่บ้านแต่เขาเดือดร้อน นั่นคือสิ่งหนึ่งที่ผมจะต้องนำมาพิจารณาด้วยโดยเฉพาะเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะครับ แต่ถ้าทั้งหมดจะสามารถประกอบการธุรกิจได้โดยมีมาตรการสำคัญ 3-4 อย่างที่ผมว่าเมื่อกี้มันจะลดไปได้เยอะนะครับการเดินทางอะไรก็แล้วแต่ผมทราบดีว่าทุกคนเสียสละกันมามากนะครับจากสถานการณ์ทั่วโลกผมก็คิดว่าเราก็ไม่รู้จะสิ้นสุดเมื่อไหร่เหมือนกัน นะวันนี้ก็มีการผลิตวัคซีนมาเป็นจำนวนมากหลายยี่ห้อแต่ก็จะต้องรอผลการทดสอบผลการทดลอง การสั่งซื้อยังคงเป็นการซื้อขายผ่านรัฐบาล นะยังไม่เป็นสินค้าในเชิงพาณิชย์เพราะถือว่าเป็นกรณีฉุกเฉินอยู่อันนี้คือประเด็นสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้มีชีวิตอยู่ร่วมกันในขณะที่อย่างระมัดระวัง นะเพราะฉะนั้นผมห้ามท่านผมบอกกติกาไปแต่ถ้าไม่ปฏิบัติผมก็ไม่สามารถจะไปติดตามท่านได้เพราะผมไม่ตามท่านไม่ได้หรอกครับก็เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ซึ่งมีอสม.มีฝ่ายความมั่นคงมีอะไรต่างก็ตามนี่แหละครับคือสิ่งที่จะทำให้เราปลอดภัย นะสิ่งใดที่เป็นความเสี่ยง ก็จะอย่าไปทำนะครับอย่าประพฤติตนอยู่ในความประมาทเพราะมันจะเป็น อะไรสถานการณ์ที่มันจะ ลุกลามบานปลายมากยิ่งขึ้นขอให้ทุกคนภูมิใจว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่ระยะ1ระยะ2จนถึงระยะนี้นั่นคือความพิเศษของคนไทยเมื่อใดก็ตามที่ขอความร่วมมือทุกคนร่วมมือก็โอเค คนไทยเราเคยทำเรื่องนี้มาสำเร็จแล้ว หลายๆมิติด้วยกันในหลายกรณีด้วยกันไม่ใช่เฉพาะโควิดนะเมื่อใดก็ตามที่คนไทยรวมพลังเป็นหนึ่ง ทั้งรักตัวเองรักคนอื่นรักครอบครัวรักสังคมรักประเทศชาติทุกอย่างแก้ได้หมด นะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เป็นกังวลเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความเข้าใจ นะ ในสื่อโซเชียลอะไรต่างๆนะครับผมก็ยอมรับว่าถ้าคิดมาอะไรมามันก็มีเหตุผลของท่าน แต่ลืมว่าผมคิดเองไม่ได้ผมคิดเองได้เฉพาะว่าจากที่เสนอมาแล้วผมจะตัดสินใจอย่างไรซึ่งผมก็ยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากนะครับก็ขอฝาก เพิ่มเติมนะครับจากส่วนที่ท่านทำดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นพยายามเข้าใจในสิ่งที่รัฐบาล แจ้งออกมาให้ข้อมูลออกมานะครับ บางอันเป็นประโยชน์ผมก็นำมาขับเคลื่อนไม่ใช่ผมไม่ฟังใครเลยนะ ก็เรียนมาเพื่อทราบเพื่อพิจารณาดำเนินการตามสมควรนะครับ ผมมีคำอยู่ 3-4 ประโยคด้วยกันนะครับ ประเทศไทย เราต้องชนะ นี่คือธีมที่เราควรจะต้องใช้กันตอนนี้คือประเทศไทยต้องชนะ เมื่อถึงยามคับขันประชาชนต้องการผู้กล้าหาญ เมื่อถึงคราวปรึกษางานต้องการผู้ที่ไม่พูดพล่ามไม่พูดไร้สาระไม่พูด สิ่งใดที่ไม่เป็นประโยชน์บิดเบือน นะ ยามมีข้าวมีน้ำก็ต้องการผู้เป็นที่รักยามเกิดปัญหาก็ต้องการบัณฑิต นั่นคือคำกล่าวโบราณสุภาษิตโบราณ นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี้มันควรจะต้องมาเป็นหลักชัยเป็นหลักนำในการดำรงชีวิตของเราในช่วงนี้ นั้นทุกคนก็จะต้องช่วยกันเพราะนี่คือประเทศไทยของท่าน นี่คือคนไทยของท่าน ไม่ว่าจะคน คนใดก็ตามก็คือคนไทยนั่นแหละ นะอย่ารังเกียจกันมากนักจนเกินไป นะครับกฎหมายก็ทำตามกฎหมายเท่านั้นเองนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการจัดหาวัคซีนก็มีความก้าวหน้าอย่างที่ผมบอกแล้ววันนี้ก็มีการพูดคุยไปทางรัสเซียผมติดต่อไปทางรัสเซียทางกระทรวงต่างประเทศก็มีแนวโน้ม ว่ามีแนวทางในการจัดหาได้มากขึ้นสปุตนิกนะ แล้วก็วัคซีนของไฟเซอร์ของอเมริกานะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของความสัมพันธ์อันดีนะเราก็จะดูที่ว่าเราจะซื้อได้เท่าไหร่ยังไงแต่ขั้นตอนก็คือจะต้องขึ้นทะเบียน นะเพราะฉะนั้นบริษัทต่างๆที่จะขายเราก็ต้องมาขึ้นทะเบียนของอย. แล้วเขายินดีจะขายให้กับองค์การเภสัชเราหรือไม่หรือจะขายให้รัฐบาลหรือไม่ เพราะฉะนั้นมีวัคซีนมากขึ้นผมยินดีทั้งนั้นแหละนะเพราะวัคซีนส่วนนี้ก็จะฉีดให้คนไทยทั้งประเทศ นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของวัคซีนเชื้อต่างๆที่มีการแพร่ระบาดตอนนี้ที่ มีเสียงว่ามาจากอังกฤษบ้างมาจากแอฟริกาบ้างวันนี้ ผมก็ถามจากแพทย์แล้วว่าวัคซีนที่มีอยู่ก็สามารถ แก้ปัญหาตัวนี้ได้นะในตัวของแอฟริกาก็คงต้องรอนิดหนึ่งนะครับแต่เราก็ระมัดระวังคนที่เข้ามาจากพื้นที่เสี่ยงดังกล่าวอยู่แล้วในขณะนี้นะครับ ก็ข้อสำคัญคืออย่าเคลื่อนไหวกันไปมามากนักในเมื่อคนบางคนเนี่ยรู้ตัวเองว่าไปในพื้นที่ส่วนไหน ก็อย่าเอาตัวไปที่อื่น ไปเที่ยวสถานบริการมาก็ต้องไม่ไปที่อื่น ก็ต้องไปตรวจสอบคัดกรองไปรักษานะทุกคนรู้ได้แก่ใจนะครับ ในเรื่องของการฉีดวัคซีนที่เรามีจำนวนทั้งที่วันนี้ 1.3 ล้านโดสของแอสตราของชิโนแวคใช่ไหมของแอสตราเซเนกาจะเข้ามาในเดือนหน้าเดือนมิถุนา นะ1,500,000มั้งใช่ไหมประมาณล้านกว่าโดสอะใช่ไหมอันนั้นก็อีกการหนึ่งนะแต่วันนี้ผมก็สั่งการไปแล้วว่าเราต้องวางแผนเป็นรายสัปดาห์นะครับว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะฉีดวัคซีนให้บุคลากรทางการแพทย์สายงานอื่นที่สัมผัสผู้ป่วยอย่างทั่วถึงภายในพื้นที่ระบาดหนัก อันที่สองก็คือสัปดาห์ต่อที่สองต่อไปคือระดมฉีดวัคซีนให้ประชาชนในจังหวัดระบาดหนักและฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์และสายงานอื่นที่สัมผัสผู้ป่วยในจังหวัดปานกลาง สัปดาห์ที่สามระดมฉีดวัคซีนประชาชนในจังหวัดปานกลาง ระบาดปานกลางและฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์และสายงานอื่นที่สัมผัสผู้ป่วยในจังหวัดระบาดเบา และสุดท้ายระดมฉีดให้ประชาชนในจังหวัดระบาดเบาทั้งหมดนี่คือฉีดให้ครบทุกกลุ่ม1 เดือนจะต้องทำให้ชัดเจนตรงนี้เพิ่มปริมาณวัคซีนเพิ่มการฉีดวัคซีนแล้วก็มีทีมหมอทีมพยาบาลให้มากยิ่งขึ้นรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวซักถามได้จากท่านโฆษกนะ ในส่วนของพื้นที่ฉีดประชาชนเนี่ยกรุงเทพก็ต้องอาศัยข้อมูลเคสที่พบอาการและเป็นหมุดหมายขีดวงในเขตหรือในแขวง ต่างจังหวัดในเขตเมืองก็ใช้หลักเดียวกันกับกทม กำหนดขนาดวง สำหรับมาตรการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมผมพูดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะสปุตนิกวี คอนวินิเซีย S5 and cover and cup S5 and COVID and Casino Biologic Sinopharm Covaxin Bharat Biotech หรือ Pfizer นะ ติดต่อไปแล้วขึ้นอยู่กับว่าเขาจะขายหรือไม่ขายที่ผ่านมามันมีปัญหาตอนช่วงนั้นที่เราไม่ติดต่อไม่ได้ทั้งหมดเพราะเราต้องไปร่วมลงทุนกับเขาด้วยไง ซึ่งมันงบประมาณมหาศาลนะตอนนั้นก็ยังไม่มีใคร ได้ผลงานและโชคดีที่เราที่ทาง อะไรล่ะแอสตราเซเนกาสำเร็จไงใช่ไหม มันก็เป็นโครงการต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราอยู่เหมือนกันแล้วหลังมิถุนายนไปแล้วก็จำนวนมากก็จะผลิตในประเทศแล้วทยอยส่งเรานะเป็นปริมาณที่มากนะครับแล้วก็สามารถจะคำนวณสามารถจะฉีดให้ได้ภายในปีนี้นะให้เร็วที่สุดนะอย่างน้อยก็ 60% นะครับ วันนี้ก็มีหลายอย่างที่ประชุมไปแล้วผมคิดว่ามาตรการต่างๆเนี่ยผมระมัดระวังที่สุดอย่างที่ผมบอกแล้วว่าการตัดสินใจแบบนี้ผมเจ็บปวด เพราะผมรู้ว่าคนเดือดร้อน หลายคนบอกไปเลยไปที่หมดไปเลย ผมก็นึกถึงคนเหล่านี้ทำอะไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่าต้องคิดถึงคนเหล่านี้แต่จะต้องระวังคนเหล่านี้คนอีกคนได้อย่างไรนั้นสองคนสองพวกต้องช่วยกันไง ผมต้องอยู่ตรงนี้ให้ได้ นะครับหลายอย่างไม่เข้าใจถามมาแต่หลายอย่างที่มันบิดเบือนหลายอย่างที่พูดออกมาแล้วไม่ใช่ข้อจริงคุณนายจะไปอ่านเลยครับมันสับสนกันเปล่าๆนะเพราะฉะนั้นขอให้ฟังรัฐบาลเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่โจมตีรัฐบาลโดยหวังผลอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นผลดีกับประเทศชาติเลย นะผมถือว่า ไม่ร่วมมือกับรัฐบาลไม่ร่วมมือในการแก้ปัญหาคนไทยทั้งประเทศ และประชาชนก็ติดตามเอาแล้วกัน นะว่าควรจะเชื่อใคร ควรจะนับถือใคร ควรจะให้ใครมาแก้ปัญหาให้ท่าน นะครับผมเองนั้นผมยืนยันว่าชีวิตผม ให้กับคนไทยให้กับประเทศไทยไปแล้ว นะครับผมต้องทำงานของผมให้เต็มที่จนกว่าผมจะทำไม่ได้ หรือไม่ได้ทำ ผมยืนยันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับเชิญสอบถามได้ทางทวีสินนะครับเดี๋ยวจะชี้แจงว่าจังหวัดไหนจะมีมาตรการอะไรอย่างไร มีปิดบ้าง